บ่มาจ้วยแหมกิ๋น บ่ากองของกิ๋นสุก ตักใส่ถุง ตักใส่ถุง ปิ๊กบ้านเป๋นปุ๊กเป๋นปุ๊ก เพราะยังจะกิ๋นเป๋นเดือน สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม เกร็ดกำเมืองวันนี้มาปะกับน้องนุ่นคนสารภีเจ้า น้องมีสถานการณ์ตั๋วอย่างเกี่ยวกับกำเมืองแบบเมืองเมืองมาเล่าหื้อฟังกั๋นนะเจ้า พอดีว่าน้องไปแอ่วบ้านตาหนานมาตะวา เพราะว่าเปิ้นมีขึ้นเฮือนใหม่ และน้องก็ลักได้ยินป้าเขาเล่าขวัญใผก็บ่ฮู้ อู้หยองยะหยองหยัง แล้วก็อู้กำว่า แกนเฮาะ แกนเฮาะ
แกนเฮาะ
เสียงดังขนาดเจ้า บ่ากองน้องยิน โห กำนี้แป๋ว่าใดเจ้าคุณผู้ชม อ่ะ น้องไปถามแม่มาละ แกนเฮาะ หรือแกนแก่นต๋า หรือส้มต๋า มันมีความหมายในเชิงลบเจ้า นั่นก็หมายถึงบ่เข้าต๋า บ่เปิงใจ๋ บ่ชอบเลยอะเจ้าคุณผู้ชม อย่างตี้ป้าเขาเล่าขวัญกั๋นนะเนาะ เขาบอกว่าบ่ชอบเลยคนจะอี้ บ่มาจ้วยแหมกิ๋น บ่ากองของกิ๋นสุก ตักใส่ถุง ตักใส่ถุง ปิ๊กบ้านเป๋นปุ๊กเป๋นปุ๊ก เพราะยังจะกิ๋นเป๋นเดือน เจ้า หากตังบ้านมีกำเมืองแปลกๆ หรือกำไหนตี้บ่ได้อู้กั๋นมาเมิน ก็สามารถมาคอมเมนต์มาอู้กั๋นได้ตังลุ่มนี้นะเจ้า สุดท้ายนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Chiangmainews กั๋นนักๆ นะเจ้า กำเมือง ถ้าคนเมืองบ่อู้ บ่ฮักษา แล้วใผตี้ไหนจะมาอู้เจ้า สวัสดีเจ้า